เลือดสุพรรณ ทำไมเป็นสัญลักษณ์ปลุกใจเรื่องความร่วมมือสามัคคี เลือดสุพรรณ เป็นคำพูดเรียกความร่วมมือสามัคคีที่ใช้กันบ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเลือดสุพรรณไปไหนไปกัน เลือดสุพรรณไม่ทิ้งกัน และอีกหลากหลายเลือดสุพรรณ ว่าแต่ทำไมต้องเป็นเลือดสุพรรณ คำพูดนี้กลายมาเป็นเครื่องปลุกใจได้อย่างไร เลือดสุพรรณเป็นละครเพลงเรื่องแรกของหลวงวิจิตรวาทการ ที่ใช้เวลาในการเตรียมการสร้างละครเรื่องนี้ยาวนานถึงสองปีก่อนจะเปิดการแสดงครั้งแรกในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า หลวงวิจิตรวาทการกำหนดให้ละครเลือดสุพรรณเป็นสงครามไทยกับพม่า โดยเลือก พม่า เป็นผู้ร้ายเพราะในประวัติศาสตร์ไทยเมื่อกล่าวถึงศัตรูและคู่สงคราม มักคิดถึงพม่าก่อน ส่วนที่เลือก เมืองสุพรรณ เป็นสถานที่เกิดเหตุในเรื่องเพราะมีกลิ่นอายประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง เมื่อพม่าเดินทัพเข้ามาทางด่านเจดีย์สามองค์เข้าสู่เมืองกาญจนบุรีแล้ว โดยทั่วไปจะมุ่งทัพต่อมาทางเมืองสุพรรณ ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่สำคัญด้านตะวันตก ก่อนบุกเข้าสู่กรุงศรีอยุธยานอกจากนี้ดอนเจดีย์สุพรรณบุรีก็ได้รับการกำหนดซากเจดีย์แห่งหนึ่ง ว่านี่คือเจดีย์อนุสรณ์ของการชนช้างกันระหว่างพระนเรศวรกับพระมหาอุปราช ในคราวสงครามประกาศอิสรภาพของอยุธยา เนื้อหาของเรื่องไม่ผูกอยู่กับเรื่องในพงศาวดาร ทำให้ละครเลือดสุพรรณนั้นมีบริบทที่อยู่เหนือกาลเวลา ดังนั้นบทละครเลือดสุพรรณจึงไม่ต้องกล่าวถึงยุคสมัยเฉพาะ ไม่ต้องอ้างอิงถึงการปกครองและพระนามของกษัตริย์ทั้งสองฝ่ายไม่ต้องใช้ราชาศัพท์ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมไม่เป็นเลือดบางระจันในเมื่อชาวบางระจันคือตัวจริงที่ร่วมมือร่วมใจกันสู้กับพม่า หรือเลือดอยุธยาเลือด ส่วนเนื้อหาก็เป็นเรื่องของสงครามและความรักที่สมมุติ เมื่อกองทัพพม่าได้บุกเข้าสู่ดินแดนไทยในอดีต และจับตัวชาวบ้านที่อยู่ในเมืองสุพรรณมาเป็นเชลยทำงาน มีทหารพม่าที่ทารุณข่มเหงรังแกเชลยชาวไทยหากพระเอกของเรื่องซึ่งเป็นทหารพม่าเช่นกันทั้งเป็นลูกของแม่ทัพเข้ามายุติการกระทำดังกล่าว นางเอกเป็นลูกเชลยไทยขอร้องพระเอกให้ปล่อยเชลยไทยพระเอกที่หลงรักนางเอกก็ปฏิบัติตามคำขอ เมื่อพาเชลยไปหลบซ่อนแล้วนางเอกก็ย้อนกลับมาเพื่อรับโทษร่วมกับพระเอก แต่พระเอกได้ถูกลงโทษประหารไปเรียบร้อยแล้ว นางเอกจึงกลับมาหาพ่อแม่แต่ทั้งคู่ก็ถูกพม่ามาแก้แค้นลอบฆ่าสุดท้ายนางเอกจึงรวบรวมผู้คนไปสู้กับพม่า เนื้อเรื่องตอนนี้ในเพลงเลือดสุพรรณที่เป็นผลงานของหลวงวิจิตรวาทการเช่นกัน เขียนไว้ในท่อนสร้อยที่ร้องซ้ำๆว่า มาด้วยกันมาด้วยกันเลือดสุพรรณเอ๋ยเลือดสุพรรณเข้าประจันอย่าได้พรั่นเลย ซึ่งกลายเป็นที่จดจำเพราะสมัยหนึ่งนี่คือเพลงปลุกใจที่ร้องติดปาก กลับมาที่ละครเลือดสุพรรณอีกครั้ง เมื่อนางเอกลุกขึ้นสู้ด้วยอาวุธเท่าที่มีและทักษะแบบชาวบ้าน ผลการต่อสู้คือฝ่ายของนางเอกแพ้ทหารพม่าทุกคนรวมถึงนางเอกตายหมด ฉะนั้นเวลาใครชวนท่านไปร่วมทำอะไรแล้วบอกว่า เลือดสุพรรณ โปรดระลึกว่าเลือดสุพรรณร่วมมือสามัคคีแค่ไหนก็ตายตอนจบ